นั่งก้มโง่อะไรอยู่ ไปอุ่นน้ำมาใหม่เดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ได้ได้ขอรับข้าน้อยจะรีบไปต้มน้ำมาใหม่ ขออนุญาตขอรับ ร้อนไปไอ้เจ้าบ้าจะลวกหน้าข้าหรือยังไงสามหาว มองอะไร ไปเอามาใหม่ ขขอรับ นี่อะไรเย็นเกินไปเอาร้อนกว่านี้ ขอรับ นี่มันน้ำปกติเจ้าล้อข้าเล่นหรือไงใส่หัวไปเอาน้ำมาใหม่ ขอรับ เอามาไหม เอามาไหม ไปเอามาไหม จางยงรอก่อน จางยง เจ้าเจ้าเจ้าไม่โดนซ้อมหรือ ใช่ ดูท่าเช้านี้ท่านจะอารมณ์ดีมาก ข้าขอตัวก่อนนะ ถ้าเป็นทุกทีเวลาท่านประมุขตื่นนอนเจ้าเด็กนั่นต้องโดนทุบตีอยู่เรื่อยๆเช้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นยังไงค่าพิสัยของฉันกระเตื้องขึ้นไหมมงต้องลงแล้วล่ะ
เฮ้ย เด็กประถมยังบูลลี่ได้แรงกว่าหล่อนอีก
เอ๊ะว่ายังไงนะยะ นี่ยังเกี้ยวกราดไม่พออีกเหรอ ฉันให้คิวบอยวิ่งไปวิ่งกลับข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน วุ่นวายผีบ้ากับแค่น้ำล้างหน้าบวนปากโคตรจะเลวไร้เหตุผลเลยไม่ใช่หรือไง
เอิม ให้ ศูนย์จุดห้า แต้มเป็นคะแนนความสมเพชเวทนาแล้วกัน พยายามคีปลุกเร็วต่อไปนะ เป็นกำลังใจจ้า
เดี๋ยวสิฉันเหวี่ยงขนาดนี้ได้แค่ ศูนย์จุดห้า จาก ห้าร้อย แต้มเนี่ยนะหนังระบบบาบวกแต้มเพิ่มให้ฉันเดี๋ยวนี้นะยะ อยากตบคนจริงๆเว้ย ท่านประมุขข้านำน้ำมาใหม่แล้วขอรับ ถ้าจางหยงไปอยู่เมืองไทยคงเป็นเน็ตไอดอลคิวบอยไทยแลนด์ได้แน่ๆ โอ้ยอีน้องจะบ้าค่ะเด็กอะไรผิวก็เนียนปากก็แดงแดงหน้าหวานคิ้วตกอีกน่ารักไปหมดเลย อืม ท่านประมุขขอรับ คือท่านวันนี้ท่านไม่ดี หุบปาก อุ้ย ใครจะไปตีลงการอีน้องทำไม่ได้ค่ะลูก ขืนอยู่ต่อเดี๋ยวนางระบบก็สั่งให้ทำอะไรแปลกๆอีกรีบออกจากห้องดีกว่า
เอ๋เอ๋ท่าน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 ประมุข
เอ๊ะเขาไม่ทุบตีข้า ว่าแต่ฉันต้องไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยหรือต้องกลับไปที่ห้องว่า นี่มันต่างจากทุกที ท่านประมุข อารมณ์ดีอยู่จริงๆด้วย ฮะจี้ ถึงบรรยากาศรอบตัวจะชวนสยองไปหน่อยก็เถอะ แต่เรื่องอาหารนี่บอกตามตรงเลยว่าปังมากค่ะแม่ นี่มัน เอ๊ะ เจ้าเหยี่ยวที่ลู่หวังฟางเลี้ยงไว้ไม่ใช่หรอ ไงจ๊ะ
เอ๋
ทำหน้าตลกเชียวนะ
ห้าม โอ โอ ซี
อะไรยะแค่คุยกับสัตว์มันจะไป โอ โอ ซี ได้ไงให้มันมีปากพูดก่อนเถอะค่อยมาเตือน ให้ฉันแอปแมนอยู่ตลอดเดี๋ยวได้เครียดตายก่อนละณจุดๆนี้ขอมุ้งมิ้งกับสัตว์เลี้ยงคู่กันสักหน่อยก็ยังดีถึงมันจะไม่ใช่นกจุ๊บจิ๊บตัวน้อยก็เถอะ แกไม่เคยมีชื่อสินะ ตัวผู้หรือตัวเมียกันนี่ สัญชาตญาณสัมผัสถึงอันตราย
เอ๊ะ
เอ๊ดูตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย ไม่มีพวงแบบนี้เป็นลูกสาวใช่ไหมนะ
มันเป็นตัวผู้
อุ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวผู้ก็เป็นลูกสาวแม่ได้ รอยยิ้มเป็นมิตร งั้นชื่อซิฟฟอนเค้กบลูเบอรี่ดีไหมเอ่ย อ้าวไม่ชอบหรอหรืออยากได้ชื่อไทยๆงั้นชื่อต้มข่าไก่แล้วกันนะลูก แม่ชอบกินนะ <laughs>
ท่านประมุขรายเวทผนึกมารใช้สัตว์เลี้ยงตัวเองเหรอ แต่ไม่ฆ่ามันเนี่ยนะ ท่านประมุขอารมณ์ดีอยู่จริงๆด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้โห ที่นี่คือลานฝึกสินะ หมดแรงขัดขืนเลยยอมให้อุ้ม อุ้ยตาย นี่คือใบหน้าของลู่หวังฟางงั้นเหรอ เห็นแล้วอยากจะเลียซะเหลือเกินแต่ดันเป็นร่างที่สิงอยู่เนี่ยสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมัน
เอ๊ะ
ฮ่าชิบหายละ
กำแพงนี่มันอะไรช่างเปราะยิ่ง ยังส่องไม่สะใจเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
ท่านท่านประมุขท่านมาได้อย่างไรขอรับ
ข้ามาดูพวกไร้ความสามารถ แค่มาเดินเล่นตั้งห้าใครจะคิดว่าจะมาเจอพวกนายยะ
พพพวกปุ่นน้อยต่างตั้งใจฝึกการรบอย่างเต็มที่นะขอรับ
จริงสิตอนต่อสู้กับชิงชาเราสู้โดยไม่รู้อะไรสักอย่าง พลังที่ใช้ได้ตอนนี้ก็แค่น้ำแข็งปรปัก
ท่านประมุขครับ
ทักษะที่ทำได้คือต่อยมวยแต่พอเริ่มเข้าวงการประกวดก็แขวนนวมไปนานแล้ว เพื่อความอยู่รอดที่นี่ต่อให้ไม่อยากสู้ก็คงต้องเรียนรู้อะไรไว้บ้าง พวกเจ้าสู้กันให้ข้าดู ถ้าดูเจ้าพวกนี้สู้กันอาจจะพอรู้เคล็ดวิชาบ้างก็ได้ จีเนียสมากอีน้อง
ท่านประมุขขอรับให้เราสู้กันเหรอขอรับ
ใช่จ้า ลุยเลยจ้า สู้กันจนตาย ผู้ใดเหลือคนสุดท้ายคือผู้รอดชีวิต
เออ เออ สังเวยเลือดพวกเราอย่า แด่ท่านประมุข
เฮ้ย ฉันไม่ได้หมายถึงให้ฆ่ากันเองนะเว้ย
ห้าม โอ โอ ซี ลู่หวังฟางไม่มีทางห้ามสิทธิ์ฆ่ากันเองเด็ดขาด เขาชอบดูคนฆ่าแกงกันเสียอีก เพราะงานอดิเรกคือสร้างทะเลเลือดนี่นา
แต่ให้ฉันมานั่งชิลดูคนฆ่ากันเองแบบนี้ไม่ได้ ฉันเพิ่งกินข้าวมานะ โอ้ย อยากจะเอาหัวโขกเข่าจริงๆ แก้สถานการณ์นี้ยังไงดีล่ะเนี่ย อกอีแป้นจะแตก เอ๊ะ โขกกับเข่า ทิ้งอาวุธเสีย
เอ๋ท่านประมุขให้เราทิ้งอาวุธ
น่าสมเพช คิดว่ากระบวนท่ากระโปรกกระเปรี้ยแบบนั้นจะทำให้ข้าพึงพอใจได้งั้นหรือ
เออท่านประมุข
เสียงเตือน แต่นางระบบไม่เห็นพูดอะไรเลย คงต้องเสี่ยงดูสักตั้ง พวกมารเต่าตุนทั้งหลาย วันนี้ข้ามีกระบวนท่าใหม่จะมาสั่งสอนพวกเจ้า
เฮ้อ กระบวนท่าใหม่เราขอราบ
เป็นไงเป็นกันวะ ยังไงตอนนี้ก็ต้องหาทางทำตัวโฉดแล้วแก้สถานการณ์ก่อน กำมัดพวกเจ้าขึ้นมา ข้าจะสอนพวกเจ้าชกมวยผสานท่าแทงกระบี่เข้ากับมวย แล้วข้าจะทดสอบพวกเจ้าในป่าทมิฬ ผู้ได้แข็งแกร่งก็รอด ถ้าไม่รอดก็ตาย
ปะปะปะป่าทมิฬเหรอ
ป่าทมิฬ ป่ามืดที่ประมุขพรรคมารใช้ในประเทศนักโทษ เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและอสูรกายกระหายเลือด น้อยนักจะมีผู้รอดชีวิตกลับมา
เฮ้ยว่าแต่มวยมันคืออะไรหรือนาย ท่านประมุขตั้งใจจะทำอะไรกันน่ะ เอ๋
จระเข้ฟาดหาง
โอ้ยท่านประมุขเต็มเต็มคอเลย
เอ๋
อะเฮือกอะเฮือก อะเฮือก เอะ ท่านประมุขท่านลงมือหนักไปนักขอรับ เฮ้ ชิบหายละ
ว้าย ฉันออกแรงไปแค่สามในสิบเองนะยะ ว่าแต่เราต้องลุยต่อ นี่คือจระเข้ฟาดหางผู้ใดฝึกกระบวนท่ามวยของข้าไม่ได้จะโดนจระเข้ฟาดหางพันครั้ง
หาชิบหายละ
ตั้งท่า
ขอรับ
Yes หนังระบบไม่เตือนแปลว่าเราใช้วิธีนี้เลี่ยงสถานการณ์ฆ่ากันได้ อ้างว่าจะทดสอบกระบวนท่าใหม่แล้วก็เนียนออมมือไม่ให้มีใครตาย ระบบก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้หลุด โอ โอ ซี ฉันแกล้งเลวได้แล้ว
เอ้ย
ขาหน้าแต่ให้แรงกว่านี้
โอ้ย โอ้ย
นั่นเรียกชกหรือบิดขี้เกียจออกแรงให้มากกว่านี้อีก ไม่ได้เรื่องเข้ามาพร้อมกันให้หมด
หา ตายหาละชิบหายละช่วยลูกช้างด้วย
ในวันนั้น ศิษย์ใต้บัญชาของประมุขพรรคมารจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาจนสิ้นสภาพ
ค่าวิสัยการต่อสู้บวกสาม
โปรดติดตามตอนต่อไป คิดจะอ่านการ์ตูนมาที่ wecomic มีการ์ตูนสนุกๆรอคุณอยู่มากมาย สามารถสมัครและเข้ามาอ่านได้ที่ wecomic